จากนั้นวันที่2ก็มีท่านวัปปะ เป็นได้บวชภัตติยะมหานามะอาจชิบวชต่อๆกันมา วันที่5พระองค์ก็ได้แสดง อนัตตลกนสูตร รูปังอนัตตาเวทนาอนัตตาสัญญาอนัตตาสัญญาอนัตตาสังขาราอนัตตารูปเวทนาสัญญาสังขาร วิญญาณรูปเวทนาวิญญาณสังขารวิญญาณไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนทำให้ ภิกษุ5รูปได้สำเร็จ เป็นพระอรหันต์ที่ ป่าอิสิปตนมฤคทายวันตอนนั้นมาก็มีท่านยะสะ ก็คือลูกของนางสุชาดานี้นะครับได้ มาฟังธรรมได้อุทานพระพุทธเจ้าก็ได้บวชให้แล้วก็มีเพื่อนยะสะอีก54ก็รวมเป็น60นะครับ พระองค์ก็ได้อยู่ จำพรรษาแล้วก็ได้อยู่ ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่เมืองพาราณสีอยู่ยังมีความสุขนะครับแล้วก็ทำให้องค์นั้นได้ ก็เรียกว่ามีสาวก รุ่นแรก60 รูปหลังจากออกพรรษาแล้วพระองค์ก็จึงส่งพระสาวกออกไปประกาศพระศาสนา ที่บอกว่าจรัตถภิกขเวพหุชนะหิตายะพหุชนะสุขายะโลกานุกัมปายะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอพ้นจากบ่วงแห่งมารแล้วขอให้ทุกท่านเดินทางไปยัง ทิศต่างๆเพื่อแสดงธรรมแก่ชาวโลกโดยอรรถและพยัญชนะ ส่วนเราตถาคตก็จะเสด็จไปที่ พุทธคยา อันนั้นก็องค์ก็ จึงได้เสด็จกลับมา ที่พุทธคยา แล้วก็ไปแสดงธรรม แก่ชฎิลสามพี่น้องอุรุกัสสปะขยากัสสปะ นัตติกัสสปะนะครับอยู่ที่ ขยาศีสะ บน ภูเขาแล้วก็ทำให้ ปัญจวัคคีย์ทำให้ ชฎิลสามพี่น้องแล้วก็บริวาร 1,000 ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ที่ขยาศีสะ เมื่อ มี พระ เพิ่มอีก 1,000 แต่ว่าช่วงระหว่างทางที่พระองค์นั้นได้เดินทางกลับมาที่ เมือง ขยาก็ได้มี พระกวัคคี30ครับที่ ได้ ฟังธรรมแล้วก็ได้สำเร็จได้มาอีก30อยู่ที่ พาราณสีที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันก็ได้60แล้วก็อยู่ระหว่างทางที่ป่าฝ้ายก็ได้มาอีก30ที่พญาศีสะก็อีก 1,000 จากนั้นพระองค์ก็เสด็จไปที่ เมือง ราชคฤห์ซึ่งห่างจะไปก็90 กิโลนะครับจากนั้นก็ถือว่า พระองค์ก็ไปแสดงธรรม แก่โปรดแก่พระเจ้าพิมพิสาร เจ้าพิมพิสารได้สำเร็จเป็นโสดาบันบริวาร 12 นหุตก็คือ 120,000 110,000 ก็ได้สำเร็จเป็นพระโสดาบันจากนั้นก็ทำให้พระเจ้าพิมพิสารได้มอบ ปฐมสังฆารามก็คือวัด เวฬุวันให้แก่ พุทธเจ้าหรือให้แก่พระเจ้าพระสงฆ์ อันนั้นก็เป็นวัดแรกในทางพุทธศาสนา จากนั้นมาก็มี พระ ที่พระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะกับ บริวาร 1,250 ได้มาฟังธรรมแล้วก็ได้มาบวชได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ อันนั้นก็ได้เพิ่มมาอีก จากนั้นก็ พุทธศาสนาก็เจริญมานะครับ นี่เป็นประวัติที่ ของพุทธศาสนาที่เจริญ